สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคำสอนแม่ชีศันสนีย์ คำสอนจากแม่ชีศันสนีย์ ข้อคิดแนวทางดำเนินชีวิต มีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง กรณีทางมูลนิธิเสถียรธรรมสถานได้มีแถลงการฉบับที่สอง แจ้งข่าวการคืนสู่ธรรมชาติของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีของวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสี่ แม่ชีศันสนีย์เสียชีวิตอย่างสงบที่เสถียรธรรมสถาน หลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และเข้ารับการรักษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในแถลงการณ์ได้มีใจความว่าจากที่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตป่วยด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และเข้ารับการรักษาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรกและตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างเต็มความสามารถ กระทั่ง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าอาการไม่ปกติอ่อนเพลียมาก คณะผู้ดูแลจึงพาท่านเข้ารับการรักษาอีกครั้ง คณะแพทย์พบว่าก้อนมะเร็งได้ขยายขนาดและลุกลามอย่างมาก ผู้ดูแลจึงตัดสินใจให้พาท่านกลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่านในวันที่ หก ธันวาคม อะไรที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขจงรีบทำ เพราะวันหนึ่งอาจต้องจากกันโดยไม่ได้ลา แม่ชีศันสนีย์คืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที สิริอายุ หกสิบแปด ปี หนึ่ง เดือน เจ็ด วัน และนับเป็น สี่สิบเอ็ด พรรษาบนมรรคาแห่งการตื่น ถ้ายังรักไม่ได้ก็แค่อย่าเกลียด เพราะนั่นคือการเบียดเบียนตัวเราเอง เสถียรธรรมสถานและคณะศิษยานุศิษย์จึงขอประกาศแจ้งข่าวการกลับคืนสู่ธรรมชาติของท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต ด้านนางสาวช่อผกาวิริยานนท์อาสาสมัครเสถียรธรรมสถานเปิดเผยว่าในวันที่ แปด ธันวาคม หกสี่ เวลา สิบนาฬิกาที่เสถียรธรรมสถานจะแถลงกำหนดพิธีการอย่างละเอียด ซึ่งในเบื้องต้นระบุว่าพิธีศพจะดำเนินการจัดขึ้นที่เสถียรธรรมสถาน ซึ่งในขณะนี้มีคณะดูแลรวมถึงเจ้าหน้าที่และลูกศิษย์แม่ชีอยู่ระหว่างร่วมหารือที่จะทำให้ลูกศิษย์ของแม่ชีศันสนีย์ได้เข้ากราบไหว้เพื่อแสดงความอาลัยได้อย่างปลอดภัยตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยแม่ชีศันสนีย์แม้ร่างจะจากไป แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ชีศันสนีย์ทิ้งไว้ให้บรรดาลูกศิษย์หรือผู้ที่ติดตามนั่นก็คือคำสอนและข้อคิดในการใช้ชีวิต โดยมีพระธรรมนำทางเพื่อสร้างสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์ เป็นข้อความประกอบภาพถ่ายของแม่ชีศันสนีย์โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กเสถียรธรรมสถาน ซึ่งได้นำมารวบรวมเอาไว้ในที่นี้ด้วย อาทิ การจากพรากไม่ได้ทำให้ทุกข์ การไม่ยอมรับการจากพรากต่างหากที่ทำให้ทุกข์ ทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็น เห็นทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ จงอย่าอกตัญญู สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของเรา ถ้าเรายังมีขณะนี้ก็ขอให้ทำขณะนี้ให้สมบูรณ์ที่สุด เพราะขณะหน้าอาจมาไม่ถึง เรามีหน้าที่รดน้ำ ส่วนการเติบโตเป็นหน้าที่ของต้นไม้ นี่เองคือการทำเหตุให้มากแล้วปล่อยวางในผล เห็นคนทำดีแล้วได้ดี เราต้องชื่นชมยินดี ไม่ใช่อิจฉาริษยา อย่าเอาค่าของเราไปขึ้นอยู่กับการยอมรับของเขา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ